รถเวลารถเหยียบเหมือนกับว่ามันมันจะสะดุดนะฮะคือเหมือนมันไม่เรียบฮะผมอยากรู้ว่ามันเป็นที่หัวฉีดหรือเป็นที่ เอส ซี วาล์วครับ
เป็นได้ทั้งสองตัวครับ แต่ส่วนใหญ่ที่พบนะครับ หัวฉีดสกปรกอุดตัน กรองเชื้อเพลิงไม่ได้เปลี่ยนตามระยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผม
ตัว Vigo สามพัน เนี่ยนะครับ เราสามารถทำการตรวจเช็คแบบละเอียดได้นะครับ โดยจะโดยการใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าการทำงานของระบบหัวฉีด
ครับผม
อ่านค่าสดเลยนะครับ ทั้ง สี่ สูบเลยว่าค่าหัวฉีดนะครับ เป็นบวกหรือเป็นลบ มีสกปรกอุดตันอยู่สูบไหนเราจะรู้ทันทีเลย แล้วก็ให้อ่านค่า
ครับผม
intake air temp ด้วยนะครับ อุณหภูมิความร้อนสะสมในห้องเผาไหม้ด้วยนะครับ หรือโทษนะอุณหภูมิความร้อนสะสมในท่อร่วมนะครับ
อ๋อ
ถ้า intake air temp เกินกว่า
ครับผม
สามสิบ ดีกรี F แสดงว่าท่อ ท่อร่วม ไอ ดี ของคุณสกปรกอุดตันด้วย แล้วก็สังเกตลิ้นปีกผีเสื้อนะครับด้วยนะครับว่าสกปรกอุดตันหรือเปล่านะครับ มีคราบเขม่าไปเกาะหรือเปล่า
ครับผม
อันนี้ก็มีผลนะครับ ส่วนอาการสะดุดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่พบนะครับก็มาจากระบบหัวฉีดนะครับ สกปรกอุดตันนะครับ ห่างการดูแลรักษารถใช้งานมากี่กิโลแล้วครับ รถ สิบสาม ปีเนี่ย
ผมใช้งานมาสองแสนสี่ครับแต่ผมเพิ่งไปล้างหัวฉีดกับร้านท่อร่วมไอดีมานะครับ
ล้างหัวฉีดกับล้างท่อร่วมไม่ดีแล้วอ่านค่าสดหรือยังครับ อ่านค่าสดแล้วค่าหัวฉีดติดลบหรือว่าค่าบวกค่าหรือเป็นค่าบวกครับ หรือเป็นค่าลบได้อ่านไหม
อ๋อ อันนี้ อันนี้เขาไม่ได้อ่านนะเป็นร้านที่ว่าเขารับทำร้านรับล้างหัวฉีดกับท่อไอดีเฉยแต่ไม่ได้ผ่านเครื่องนะ
อืม อืมต้องมีคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์ครับเพราะล้างหัวฉีดทำยังไงครับ ถอดออกมาขึ้นแท่นอัดอัดเพจหัวฉีดใช่ไหม
ใช่ครับถอดถอดออกมาแล้วก็ขึ้นแท่นที่ว่าเป็นเครื่องกดแล้วให้มันพุ่งๆนะ
อืม ครับ อ่าเครื่องกดพุ่งนะโอเคแล้วหัวฉีดฉีดเป็นฝอยดีเป็นละอองดีไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นละอองฝอยดีครับเพราะว่าหัวฉีดยังปกติอยู่
อ่า ถ้าเป็นละอองฝอยดีนะครับต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปสแกนดูครับว่ามีเซ็นเซอร์อะไร พบข้อบกพร่องจากเซ็นเซอร์ตรงจุดไหนหรือเปล่าด้วยนะครับไม่ใช่แค่ขึ้นแท่นอย่างเดียวเพราะนั้นต้องอาศัยคอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอลองลองให้อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการก็ได้ครับเขาช่วยเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปสแกนดูนะครับ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
เขาจะได้วิเคราะห์ได้ว่ามีปัญหาที่เซ็นเซอร์ท้ายรางหรือมีเป็นปัญหาที่ตัว
แล้วเวลา เวลา
เอส ซี วี valve นะครับหรือมีปัญหาที่จุดอื่นเขาจะฟ้องผ่านสแกนเนอร์เลยนะครับเราบางครั้งเนี่ยนะครับไม่สามารถพบโค้ดได้เพราะฉะนั้นต้องอ่านที่ตัว
อ๋อครับผม
Data Stream ด้วยนะครับว่าค่าการทำงานนะครับของระบบการสั่งจ่ายนะครับครบทุกฟังก์ชันหรือไม่อันนี้ต้ององค์ประกอบภาพรวมต้องอาศัยประสบการณ์ช่างที่มีความชำนาญในการวิเคราะห์ด้วยนะครับจะได้ซ่อมได้ตรงจุดนะครับ
อ๋อครับผม ครับผม
ครับผม
แล้วอีกอันนึงนะฮะ ผมเวลาสตาร์ทแล้วมันเสียงดังติ๊กติ๊กนี่แสดงว่ามันมีผลกับระบบหัวฉีดใช่ไหมครับ
สตาร์ทแล้วมีเสียงดังยังไงครับอันนี้คือเคสเสียงดังคืออย่างนี้ครับ
เวลาสตาร์ท เวลาสตาร์ทแล้วมันจะจะดังติ๊กติ๊กติ๊ก
เคส เคสที่เสียงดังเนี่ยนะครับเผอิญว่าช่างดลไม่ได้อยู่หน้างานไม่ได้อยู่ที่รถท่านนะครับเพราะนั้นเคสเสียงดังองค์ประกอบภาพรวมได้จากหลายสาเหตุนะครับลูกรอกสายพานนะครับตัววาล์วนะครับตัวชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับมีตัว
ครับผม
เสียดสีกันอยู่นะครับบางครั้งป้ายป้ายทะเบียนรถสั่นกระพือก็มีเสียงดังหรือบางครั้งตัว
อ๋อครับผม
ตัวคอท่อร่วมนะครับประกอบไม่แน่นหรือน็อตหลวมตัวนี้ที่มีการสั่นสะเทือนก็มีเสียงดังครับเพราะนั้นคุณต้องให้ช่างนะครับทำการตรวจเช็คถ้าเป็นเฉพาะตอนช่วงเช้าเช้าเครื่องเย็นสตาร์ทแล้วดังคุณอาจจะต้องเสียเวลานิดนึงนะครับถ้าเราไม่สามารถหาเองด้วยด้วยตัวเองได้นะครับอาจจะต้องเสียเวลานำรถไปทิ้งไว้ให้ช่างเขานะครับแล้วก็บอกเขาว่าเจ็ดโมงแปดโมงเดี๋ยวผมมาทำการสตาร์ทพร้อมช่างนะจะได้ได้ยินเสียงพร้อมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านอ่าแต่ถ้าเกิดว่าท่านสามารถฟังได้เองเนี่ยก็จะลองดูอย่างที่ช่างดลแนะนำก่อนดีกว่านะครับ
ครับผม โอเคโอเคครับ ครับผม
ยินดีครับครับยินดีครับท่านครับขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ